แม้ความรุนแรงของสงครามเกาหลีจะสงบลงในปี 2496 แต่องค์การสหประชาชาติยังคงขอความร่วมมือให้หน่วยบินลำเลียงของกองทัพอากาศไทยปฏิบัติภารกิจต่อไป จนกระทั่งเกิดสงครามขึ้นในประเทศเวียดนาม ประเทศไทยในฐานะประเทศภาคีสมาชิก องค์การสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากประเทศเวียดนาม และนี่เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของหน่วยบินลำเลียงแห่งกองทัพอากาศไทย วันที่ 21 กรกฎาคม 2507 คณะรัฐมนตรีลงมติรับหลักการให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่เวียดนามใต้ อนุมัติให้กองทัพอากาศจัดส่งนักบินและช่างอากาศจำนวน 16 คน ไปปฏิบัติการบินลำเลียงกับเครื่องบินแบบ C-47 ของกองทัพอากาศเวียดนามใต้ เช้าตรู่ของวันที่ 14 กันยายน 2507 นาวาอากาศเอกไวยพจน์สุกุมลจันทร์นำนักบินและช่างอากาศชุดแรกบินสู่ประเทศเวียดนาม เพื่อปฏิบัติภารกิจภายใต้นามรหัสหน่วยบินวิกตอรี่
เราตั้งชื่อเราก่อนเป็นหน่วยบินวิกตอรี่ วิกตอรี่เพื่อชัยชนะในสงครามเวียดนามของเราเนี่ยไปพักอยู่ในทันสนุตของเวียดนาม Air Force Base นะซึ่งเป็นในที่ตั้งของบกทของเวียดนามด้วยก็อยู่ทั้ง นายทหารสายบัตรนายประทวน ก็อยู่ด้วยกันในระหว่างที่พี่เป็นเนี่ย เหตุการณ์มันอยู่ในระหว่าง crisis ของเวียดนาม เพราะมันจะมีการพระเผาตัวเอง แล้วพวกรถยานพาหนะไอ้ทออเมริกันในต่างเกาหลีหรือถูกเผาถูกวางระเบิดหมด แล้วก็มีการโจมตีไอ้ทันสนุตตอนนั้นที่เวียดกงโจมตี ซึ่งก็ยิงผ่านที่ เราพักกันเนี่ยไปชุดแรกก็นึกจะบิน C-7 กันหมดเนี่ย พอไปถึงพับพอประมาณกลางๆปีรัฐบาลก็ มีนโยบายจะช่วยเหลือเพิ่มเติมโดยใช้เครื่องเราไปเขามีคำสั่งให้เราเอา C-23 2ตัวไปร่วมบินกับทออเมริกัน
24 กรกฎาคม 2509 กองทัพอากาศไทยส่งเครื่องบินลำเลียง 423B ที่สามารถขึ้นลงในสนามบินที่มีทางวิ่งระยะสั้นได้ดีจำนวน 2 เครื่อง พร้อมนักบินและช่างอากาศรวม 27 คน ไปปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองบินลำเลียงของสหรัฐ และช่วยเสริมกำลังหน่วยบินวิกตอรี่ที่ปฏิบัติภารกิจด้วยเครื่องบิน C-47 ของกองทัพอากาศเวียดนามอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งต่อมาได้ยุติการปฏิบัติภารกิจดังกล่าว และเข้าร่วมกับสหรัฐเพียงอย่างเดียว โดยทำการบินกับเครื่องบิน 423K ที่สหรัฐมอบให้ ภารกิจสำคัญของหน่วยบินวิกตอรี่คือการบินลำเลียงทหาร การขนส่งทางอากาศ ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ อาหาร และพัสดุไปรษณีย์ การส่งกลับทางอากาศ รวมทั้งปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชน ช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของหน่วยบินวิกตอรี่คือการลดระยะสูง บินลงต่ำ เพื่อส่งของให้ภาคพื้น สมองต้องคิดไว ใจต้องนิ่ง เพื่อรับมือกับกระสุนปืนรอบทิศทางจากทหารเวียดกง 26 พฤศจิกายน 2509 หลังจากเรืออากาศโทอนาวินภักดีจิต ซึ่งทำหน้าที่นักบินที่หนึ่งนำเครื่องขึ้นพ้นทางวิ่งได้ไม่นาน กระสุนปืนรอบทิศทางจากการซุ่มยิงของทหารเวียดกงสาดมายัง 423 ยังไม่ขาดสาย ด้วยไหวพริบและการตัดสินใจที่เฉียบคมทำให้เขานำพาอีกหลายชีวิตที่อยู่ในความรับผิดชอบ รอดพ้นความตายมาได้ แม้เครื่องจะถูกระดมยิงจนระบบไฮดรอลิกเสียหาย นั่นทำให้เรืออากาศโทอนาวินภักดีจิต ได้รับเหรียญ Distinguished Flying Cross ของสหรัฐ ด้วยปฏิบัติการแบบกองโจรของเวียดกงที่ไม่มีแบบแผนการรบ ไม่สามารถคาดเดาได้ และสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทำให้นักบินลำเลียงของหน่วยบินวิกตอรี่ต้องใช้ความสามารถรอบด้านเพื่อทำภารกิจในแต่ละครั้งให้สำเร็จ วันหนึ่งในการปฏิบัติภารกิจของหน่วยบินวิกตอรี่ชุดที่ 4 เมื่อบินไปถึงจุดหมายในป่าลึก พวกเขาพยายามติดต่อกับภาคพื้น แต่ไม่ได้รับการตอบกลับ จึงบินวนเพื่อส่งสัญญาณว่ากำลังจะลงจอด
ตอนนั้นก็ใช้ 423K มีเครื่องยนต์เจ็ต2เครื่องพอไปถึงก็จะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆ speed offload คือติดเครื่องยนต์อยู่ แล้วก็ผ่อนเครื่องยนต์หรือปิดเครื่องยนต์สักข้างหนึ่งเพื่อไม่ให้รบกวนเวลาก็ขนของลง ก็ดับเครื่องคน loadmaster ก็เปิด ramp พอเปิด ramp ขึ้นมาปั๊บเสียงดังแป๊ะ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  go กัปตันร้อง go อย่างเดียวดึงเลยมาดึงเลยมันก็แอไปอย่างเงี้ย มันทำท่าจะขึ้นแต่ไม่ขึ้น กว่าจะตั้งตัวกว่าจะไต่ได้ตาม rate มันนะ ก็ไปอีกไกลเหมือนกัน
ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ได้ทุกรูปแบบทำให้นักบินไทยได้รับการยอมรับจากกองทัพอากาศสหรัฐ ด้วยการแต่งตั้งให้เป็นผู้บังคับอากาศยานและครูการบินสอนนักบินสหรัฐ ส่วนเจ้าหน้าที่ช่างอากาศได้เป็นครูช่างอากาศและผู้ตรวจสอบมาตรฐานให้กับช่างอากาศสหรัฐประจำเครื่องบิน 423 ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หน่วยบินวิกตอรี่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากองทัพอากาศไทยเต็มไปด้วยนักบินและเจ้าหน้าที่มากฝีมือ หน่วยบินวิกตอรี่เสร็จสิ้นภารกิจและถอนกำลังกลับประเทศไทยเมื่อเดือนธันวาคม 2514 มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต 2 คน เครื่องบินถูกโจมตีเสียหาย 1 เครื่อง จากการขนส่งทางอากาศทั้งหมด 1,776 ภารกิจ จำนวน 10,244 เที่ยวบิน นอกจากเหรียญ Distinguished Flying Cross แล้ว นักบินและช่างทุกคนในหน่วยบินวิกตอรี่ได้รับเหรียญตราจากเวียดนามใต้และสหรัฐเช่นกัน ประสบการณ์จากสมรภูมิทุกครั้งของวีรชนทหารอากาศได้ถูกถ่ายทอดเป็นบทเรียนเป็นความรู้ที่ประมาณค่าไม่ได้และทำให้กองทัพอากาศไทยรักษาเอกราชของชาติเป็นปึกแผ่นมั่นคงยั่งยืนและยาวนานมาจนปัจจุบันสมดังสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบิดาแห่งกองทัพอากาศไทยที่ว่า กำลังในอากาศเป็นโล่อันแท้จริงอย่างเดียวที่จะกันมิให้การสงครามมาถึงท่ามกลางประเทศของเราได้ทั้งเป็นประโยชน์ใหญ่ยิ่งในการคมนาคมเวลาปกติ